สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาเสริมบารมีเสริมโชคลาภวาสนา ซึ่งก็คือคาถามหาอำนาจ หรืออีกชื่อหนึ่งคือคาถาพลังอำนาจ คาถามหาอำนาจนี้เป็นตำรับของหลวงพ่อสุด วัดกาหลง หรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสุดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เคร่งครัดในธรรมวินัย มีเมตตาเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวสมุทรสาคร และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างมาก วัตถุมงคลของท่านได้รับการกล่าวขานถึงพุทธานุภาพด้านการคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย และการมีโชคลาภ หลวงพ่อสุดได้ออกธุดงค์และร่ำเรียนวิชาจากพระอาจารย์ชื่อดังหลายๆท่านอาทิเช่นหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมสมุทรสงคราม ทำให้ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวิปัสสนากรรมฐานและคาถาอาคมต่างๆเป็นอย่างมาก ในการสวดท่องพระคาถามหาอำนาจ ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงพระคุณหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าต่อด้วยพระคาถามหาอำนาจ 9 จบ ตะยัตถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาไกรสร ราชสิงโห กุฉิมหิโก ตะกาอาหะ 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 ตะยัตถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาไกรสร ราชสิงโหกุฉิมหิโกตะกาอาหะ ตะยัตถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาไกรสร ราชสิงโหกุฉิมหิโกตะกาอาหะ ตะยัตถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาไกรสร ราชสิงโหกุฉิมหิโกตะกาอาหะ การที่ท่านจะท่องสวดพระคาถาใดๆ ให้เกิดความสำเร็จผลเป็นมงคลต่อตัวท่าน ท่านจะต้องเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาในพระคาถานั้นๆ ตลอดจนพระอาจารย์ผู้ได้สร้างพระคาถานั้นขึ้น และประกอบกับการหมั่นสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ พลังแห่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บารมีของพระคาถานั้นก็จะคุ้มครองตัวท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคดีมีชัย อย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค และเกิดความเจริญรุ่งเรือง การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้ายเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกิน เที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ